ยอดเขาออกมาเป็นสีอย่างนี้เนาะสวยงามมากนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆค่ะ เขามาเป็นกำลังใจเพื่อนเนาะก็ เองก็ทักทายเพื่อนๆนั่งที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นั่งพักตรงนี้ก็ได้ค่ะ สวยงามสวยงามธรรมชาติแต่งไว้ได้สวยค่ะทุกคน แต่งได้สวยงามเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนเนาะ อากาศเย็นสบายๆเนาะ ช่วง บ่ายๆค่ะ สดชื่นยามบ่ายๆท้องฟ้าไปไหนก็ต้องไปคือจะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ก็มานั่งพัก <laughs> ชมบรรยากาศแป๊บหนึ่งค่ะ ธรรมชาติธรรมชาติ บรรยากาศต้นไม้อันนี้ก็สวยงามนะคะทุกคน นี่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะสวยดีแถวนี้ค่ะ เนาะนี่ ค่ะ <laughs> วันนี้ได้ออกนอกบ้านค่ะ <laughs> เล่นออกนอกบ้านค่ะ ก็ พูดคุยกับเพื่อนเป็นกำลังใจให้เพื่อนเหมือนเดิม เราเป็นครีเอเตอร์ด้วยกันเราก็ต้องทักทายกันเช้ากลางวันเย็นเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ชมบรรยากาศ <laughs> มา ออกมาอันนี้ก็ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมคลิปค่ะ เป็นกำลังใจให้ยีดเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อากาศเย็นสบายๆเนาะ ช่วง บ่ายๆค่ะ สดชื่นยามบ่ายๆท้องฟ้าไปไหนก็ต้องไป สวัสดีทักทายค่ะ วันนี้พากันมาออกมาเที่ยวสนุกสนาน <laughs> ชมบรรยากาศแบบนอกบ้านค่ะ นี่ก็มาชมบรรยากาศให้คือจะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ก็มานั่งพัก <laughs> ชมบรรยากาศแป๊บหนึ่งค่ะ ธรรมชาติธรรมชาติ บรรยากาศได้มาเดินเล่นออกนอกบ้านเนาะ สามีก็อยู่ตรงนี้ ได้มาเดินเล่น ใส่หูแล้วเขาก็สนุกสนานตามสไตล์ของเขาละค่ะแบบนี้ละค่ะทุกคนแบบสบายสบาย <laughs> สไตล์ของเขานะคะ ให้ชมธรรมชาตินี่ค่ะ วันนี้ก็มาโอ้โหพาไปฟังสไตล์บุญโฮมสีอานะคะทุกคน นะคะ วันนี้ก็พามาชมธรรมชาติค่ะ ออกมานอกบ้านชมบรรยากาศเย็นชมบรรยากาศ <laughs> มา ออกมาอันนี้ก็ยอดเขาออกมาเป็นสีอย่างนี้เนาะสวยงามมากนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆค่ะ เขามาเป็นกำลังใจเพื่อนเนาะก็ เองก็ทักทายเพื่อนๆ <laughs> สไตล์เห็นไหม <laughs> เห็นไหม <laughs> โอ้โหพาไปฟังสไตล์บุญโฮมสีอานะคะทุกคน นะคะ วันนี้ก็พามาชมธรรมชาติค่ะ ออกมานอกบ้านชมบรรยากาศเย็นสไตล์เห็นไหม <laughs> เห็นไหม ได้มาเดินเล่นนอกบ้านเนาะ สามีก็อยู่ตรงนี้ ได้มาเดินเล่น สวัสดีทักทายค่ะ วันนี้พากันมาออกมาเที่ยวสนุกสนาน <laughs> ชมบรรยากาศแบบนอกบ้านค่ะ นี่ก็มาชมบรรยากาศให้แต่งไว้ได้สวยค่ะทุกคน แต่งได้สวยงามเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนเนาะ แต่งไว้ได้สวยค่ะทุกคน แต่งได้สวยงามเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนเนาะ แต่งไว้ได้สวยค่ะทุกคน แต่งได้สวยงามเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนเนาะ อากาศเย็นสบายๆเนาะ ช่วง บ่ายๆค่ะ สดชื่นยามบ่ายๆท้องฟ้าไปไหนก็ต้องไป ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมคลิปค่ะ เป็นกำลังใจให้อีทเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทางไปไหนก็ไปเป็นคู่ไปด้วยกัน ขอบคุณกำลังใจเพื่อนที่มารับชมคลิปค่ะ วันนี้ก็มีอะไรให้เพื่อนชมธรรมชาติแบบที่อีท มานะคะ ก็บรรยากาศเนี่ยค่ะ ดูยอดเขาออกมาเป็นสีอย่างนี้เนาะ สวยงามมากนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจเพื่อนเนาะ ก็ เองก็ทักทายเพื่อนๆ ใส่หูแล้วเขาก็สนุกสนานตามสไตล์ของเขาแล้วค่ะ แบบนี้แหละค่ะทุกคนแบบสบายๆ <laughs> สไตล์ของเขานะคะ ให้ชมธรรมชาตินี่ค่ะ วันนี้ก็มาอากาศเย็นสบายๆเนาะ ช่วง บ่ายๆค่ะ สดชื่นยามบ่ายๆท้องฟ้าไปไหนก็ต้องไป เห็นไหมออกยอดเขาก็สวยดีค่ะ นู่นนะคะให้ชม <laughs> สวยงามสวยงามนู่นค่ะ เขาตกได้มาเดินเล่นนอกบ้านเนาะ สามีก็อยู่ตรงนี้ ได้มาเดินเล่นอากาศเย็นสบายๆเนาะ ช่วง บ่ายๆค่ะ สดชื่นยามบ่ายๆท้องฟ้าไปไหนก็ต้องไป ได้มาเดินเล่นนอกบ้านเนาะ สามีก็อยู่ตรงนี้ ได้มาเดินเล่นชมบรรยากาศ <laughs> มา ออกมาอันนี้ก็เป็นชมบรรยากาศ <laughs> มา ออกมาอันนี้ก็เห็นไหมออกยอดเขาก็สวยดีค่ะ นู่นค่ะให้ชม <laughs> สวยงามสวยงามนู่นค่ะ เขาตกคือจะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ก็มานั่งพัก <laughs> ชมบรรยากาศแป๊บหนึ่งค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ บรรยากาศนี้ค่ะ เนาะ นี่ <laughs> วันนี้ได้ออกนอกบ้านค่ะ <laughs> แค่นี้ค่ะ เนาะ นี่ วันนี้ได้ออกนอกบ้านค่ะ โอ้โหพาไปเฝ้าสไตล์บุญโฮมสีอานะคะทุกคน นะคะ วันนี้ก็พามาชมธรรมชาติค่ะ ออกมานอกบ้านชมบรรยากาศเย็นชม อนงก็สามีโหสนุกสนานใจเลยค่ะทุกคน มวนๆค่ะเต้นใหญ่เลยค่ะ แบบว่าเสียบสายสะเบา ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมคลิปค่ะ เป็นกำลังใจให้ยีดเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ วันนี้พากันมาออกมาเที่ยวสนุกสนาน <laughs> ชมบรรยากาศแบบนอกบ้านค่ะ นี่ก็มาชมบรรยากาศให้ต้นไม้ อันนี้ก็สวยงามนะคะทุกคน นี่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะ สวยดี เห็นไหมออกยอดเขาก็สวยดีค่ะ นู่นนะคะให้ชม <laughs> สวยงามสวยงามนู่นค่ะ เขาตกยอดเขาออกมาเป็นสีอย่างนี้เนาะ สวยงามมากนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจเพื่อนเนาะ ก็ เองก็ทักทายเพื่อนๆ <laughs> สไตล์เห็นไหม <laughs> เห็นไหม <laughs> แถวนี้ค่ะ เนาะ นี่ ค่ะ <laughs> วันนี้ได้ออกนอกบ้านค่ะ <laughs> ชม อนงก็สามีโหสนุกสนานใจเลยค่ะทุกคน มวนๆค่ะเต้นใหญ่เลยค่ะ แบบว่าเสียบสายสะเบา ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมคลิปค่ะ เป็นกำลังใจให้ยีดเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เห็นไหมออกยอดเขาก็สวยดีค่ะ นู่นนะคะให้ชม <laughs> สวยงามสวยงามนู่นค่ะ เขาตกนะคะ ก็ไม่มีแดดออกนะคะก็บรรยากาศเย็นแบบสบายสบายนะคะ อันนี้ สวยงามมากนะคะทุกคน เห็นไหมใบเขาอะสวยค่ะ ไปด้วยกันค่ะ บัดดี้ค่ะ <laughs> บัดดี้ยายอิทนะคะ <laughs> ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันนะคะ ไปเป็นคู่ค่ะ เดินยอดเขาออกมาเป็นสีอย่างนี้เนาะ สวยงามมากนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจเพื่อนเนาะ ก็ เองก็ทักทายเพื่อนๆ นั่งที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นั่งพักตรงนี้ก็ได้ค่ะ สวยงามสวยงามธรรมชาตินะคะ ก็ไม่มีแดดออกนะคะก็บรรยากาศเย็นแบบสบายสบายนะคะ อันนี้ สวยงามมากนะคะทุกคน เห็นไหมใบเขาอะสวยค่ะ เป็นชมบรรยากาศ <laughs> มา ออกมา อันนี้ก็ต้นไม้ อันนี้ก็สวยงามนะคะทุกคน นี่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะ สวยดี โอ้โหพาไปเฝ้าสไตล์บุญโฮมสีอานะคะทุกคน นะคะ วันนี้ก็พามาชมธรรมชาติค่ะ ออกมานอกบ้านชมบรรยากาศเย็น ใส่หูแล้วเขาก็สนุกสนานตามสไตล์ของเขาละค่ะ แบบนี้ละค่ะทุกคนแบบสบายสบาย <laughs> สไตล์ของเขานะคะ ให้ชมธรรมชาตินี่ค่ะ วันนี้ก็อากาศเย็นสบายสบายเนาะ ช่วง บ่ายๆค่ะ สดชื่นยามบ่ายๆท้องฟ้าไปไหนก็ต้องไปต้นไม้อันนี้ก็สวยงามนะคะทุกคน นี่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะสวยดีคือจะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ก็มานั่งพัก <laughs> ชมบรรยากาศแป๊บหนึ่งค่ะ ธรรมชาติธรรมชาติ บรรยากาศนี้ค่ะ เนาะนี่ ค่ะ <laughs> วันนี้ได้ออกนอกบ้านค่ะ <laughs> อากาศเย็นสบายๆเนาะ ช่วง บ่ายๆค่ะ สดชื่นยามบ่ายๆท้องฟ้าไปไหนก็ต้องไปชมธรรมชาตินะคะ นะคะ ต้นไม้สวยงาม นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> สวัสดีทักทายค่ะ วันนี้พากันมาออกมาเที่ยวสนุกสนาน <laughs> ชมบรรยากาศแบบนอกบ้านค่ะ นี่ก็มาชมบรรยากาศให้นะคะ ก็ไม่มีแดดออกนะคะก็บรรยากาศเย็นแบบสบายๆนะคะ อันนี้ สวยงามมาก